กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ซึ่งล่าสุดนะครับขณะนี้ทางธนาคารธกส.ก็ได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนเพื่อรับเงินสนับสนุนนะครับรายละ 10,000 บาทซึ่งในรายละเอียดนะครับจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับในการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาทางธนาคารธกส.นะครับก็ได้มีการประกาศขยายเวลาในการลงทะเบียนรับเงินสนับสนุนนะครับครัวเรือนละ 10,000 บาทเพื่อเป็นการช่วยเสริมสภาพคล่องในการดำรงอาชีพหรือว่าจะนำเงินไปลงทุนในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับจากทางกรมประชาสัมพันธ์ที่ได้ออกมาโพสต์ระบุรายละเอียดนะครับในการลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อซึ่งในรายละเอียดจะเป็นจังใดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยนะครับ
ธกส.ได้มีการขยายระยะเวลาการปล่อยสินเชื่อเงินกู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่เป็นลูกจ้างภาคการเกษตรนะครับได้วงเงินรายละไม่เกิน
ครับ อืม อ๋อ
10,000 บาทโดยไม่ต้องใช้หลักประกัน
อืม โอ้
อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนคือถ้าสมมติกู้
อืม
10,000 ก็จ่ายดอกเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อครับ
และในช่วง6 เดือนแรกเนี่ยท่านยังไม่ต้องผ่อนคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
อืม
เดือนที่7เป็นต้นไปค่อยผ่อนคืน
อื
มีระยะเวลาในการผ่อนคืนสูงสุดก็คือ3
ม
ปีนะครับพี่น้องเกษตรกรและลูกจ้างภาคการเกษตรที่สนใจสามารถติดต่อลงทะเบียนได้ทาง
อืม
LINE ของทางธกส.
ครับ
นะครับชื่อว่า LINE BAAC Family นะครับก็จะขึ้นมาเลยท่านก็ติดต่อเข้าไปนะครับหรือว่าจะไป
อืม
สอบถามข้อมูลได้ที่ธกส.ทั่วประเทศหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะ 02 555 5555
อืม
โอ้เลขสวยเลยนะ
<laughs>
ก็มีเวลาไปขอสินเชื่อได้ภายใน 30 กันยายน 65 นี้ หรือว่าจนกว่าสิทธิ์เนี้ยจะหมดนะครับก็ฝากไว้เนาะ
จริงๆก็ เฉลี่ย
ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับและหากเพื่อนพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลไว้จังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ